สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรากลับมาพบกับรายการเยาวชนคนกล้ากับดิฉันนางสาววราพรค่ะ วันนี้เรามีหนึ่งในเยาวชนคนกล้าของเรานะคะที่ เขาผู้นี้นะคะได้รับการผ่านการอบรมจาก ยุวโฆษกรุ่นที่6นะคะของสำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรีค่ะ ก่อนแรกเริ่มเลยนะคะ เรามา ทราบชื่อเสียงเรียงนามของเขาก่อนเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมครับผมชื่อธีรโชติบุญจิตนะครับมาจากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงชั้นปีที่4ครับผม
สวัสดีค่ะ ค่ะก่อนเริ่มแรกเลยนะคะเราอยากที่จะให้เยาวชนคนกล้าของเราเนี่ยได้ร่วมแชร์ว่าการที่ได้ไปเข้าร่วมโครงการดีๆแบบนี้เนี่ยได้รับข่าวสารจากที่ไหนบ้างแล้วก็การสมัครเป็นยังไงแล้วก็ได้รับประโยชน์ยังไงจากโครงการนี้ค่ะ
ก็ข่าวสารในการประชาสัมพันธ์โครงการนี้นะครับผมก็ จะมีในหลายช่องทางนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ของรัฐบาลไทยหรือว่าในเว็บไซต์ของ มหาวิทยาลัยรามคำแหงเองนะครับโดยส่วนตัวผมก็ไป รู้ โครงการนี้นะครับใน เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยรามคำแหงครับผม
ค่ะแล้วจากการที่ไปเข้าร่วมกิจกรรมโครงการนี้เนี่ยได้รับประโยชน์อย่างไรบ้างคะ
ก็โดยจุดประสงค์นะครับของโครงการนี้นะครับก็คือเผยแพร่ นโยบายรัฐบาล นะครับ สู่ชุมชนหรือสถานศึกษาของตัวเองนะครับแล้วก็ ศึกษาพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับผมว่าพระองค์ทรงมี พระราชกรณียกิจอะไรบ้างนะครับแล้วก็เอาไปเผยแพร่ต่อครับผม
ค่ะแล้วถ้าเยาวชนคนอื่นในประเทศเนี่ยของเราเนี่ยอยากจะร่วมกิจกรรมแบบนี้เนี่ยอยากจะแนะนำอะไรบ้างคะ
ก็ ใครก็ได้ครับผมนักศึกษามหาวิทยาลัยนะครับทั่วประเทศก็ ปกติกิจกรรมนี้เขาจะจัดทุกปีอยู่แล้วนะครับผมก็ จะมีการประชาสัมพันธ์อยู่เรื่อยๆนะครับก็เพียงแต่เขียนใบสมัครแล้วก็ ทัศนคติของเรา ต่อการเมืองหรือว่าต่อนโยบายรัฐบาลที่ว่า เห็นนโยบายอะไรที่มีความสำคัญต่อเราหรือบุคคลรอบข้างเรานะครับที่เราเห็นว่ามีความสำคัญก็เขียน เสนอแนะเข้ามาได้ก็จะได้ผ่านการคัดเลือกเข้ามาครับผม
ค่ะแล้วสุดท้ายนี้อยากที่จะให้เยาวชนคนกล้าของเราเนี่ยได้ฝากข้อคิดดีๆไว้กับเยาวชนคนอื่นของ ที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ด้วยค่ะ
ครับผมก็ในฐานะเยาวชนนะครับก็ อยากจะให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ทุกคนนะครับผม คิดถึงส่วนรวม นะครับผมเอาประโยชน์ของ ส่วนรวมเป็นหลักนะครับผมคิดว่า เพียงแค่ทำได้เท่านี้นะครับทุกอย่างสิ่งดีๆทุกอย่างก็จะตามมาสู่สังคมนะครับผม ครับ
ค่ะดิฉันนะคะหวังว่าเยาวชนที่กำลังรับชมรายการของเราเนี่ยจะได้รับประโยชน์จาก ที่เยาวชนคนกล้าของเราเนี่ยได้กล่าวไปแล้วนะคะหลังจากนี้ดิฉันอยากจะฝากความหวังไว้กับเยาวชนทั่วประเทศนะคะให้ทำสิ่งดีๆแล้วก็ร่วมกันเป็นเยาวชนคนกล้าแบบนี้ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ อาทิตย์หน้านะคะมาติดตามกันว่าเราจะนำเยาวชนคนกล้าแบบคนไหนนะคะมานั่งอยู่ที่เก้าอี้ตัวนี้ค่ะ วันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จบแล้วอะ